นี่หลังจากที่เราผูกเชือกปลาทูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหย่อนหลอกล่อมันค่ะ หามุมสวยๆ แล้วเราก็มาตกปลากันเลย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริง ปลาไม่กินเหยื่อ มาสิลูก ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก้าวไม่ได้อยู่ในฟาร์มนะคะ พาทุกคนมานั่งเล่นนะคะ ที่คาเฟ่แถวๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ ก้าวก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่หลงไหลแล้วก็เสพติดคาเฟ่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นคนไม่ทานกาแฟนะคะ ก็ประเภทน้ำหวานนี่คือเราจะไล่กินทุกอย่างค่ะ แต่เมนูโปรดของเราตั้งแต่เด็กมาเลยก็คือชา ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาขาวชาดำหรือชาไทยชาจีน หรือจะเป็นชาแบบว่าชาดอกไม้ต่างๆนะคะ กุหลาบมะลิใบเตย นู่นนี่นั่นนะคะ เราซัดเรียบค่ะทุกคน <laughs> แล้วทีเนี้ยหลังจากตรวจสุขภาพล่าสุดนะคะ หมอสั่งงดของหวานทุกชนิดนะคะ เป็นอะไรที่ขัดใจมาก วันนี้เราก็เลยมาอำลาส่งท้ายค่ะ ส่งท้ายการกินของหวานนะคะ จัดชาไป1นะคะ ชากุหลาบแถมด้วยเค้กอีก2ชิ้นโตๆนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องกินค่ะทุกคน ในคาเฟ่ที่เนี้ยที่แถวๆบ้านนะคะ ใครอยากทราบชื่อก็พิมพ์มานะคะ เดี๋ยวจะบอกชื่อบอกพิกัดได้นะคะ เขาก็จะมีมุมต่างๆถูกไหมนะคะ คาเฟ่มันก็จะมีอาจจะเป็นทุ่งนาหรือจะเป็น สไตล์ ลอฟหรือฝรั่งเศสนู่นนี่นั่นนะคะ สไตล์ไทยสไตล์ลาวก็ว่ากันไปละค่ะนะคะ หรือยิปซงยิปซีนะ แต่ที่เนี่ยค่ะเขาก็จะประมาณแบบธรรมชาติ แล้วก็มีมุมนั่นนี่นู่นนะ มุมดอกไม้มุมสวนอะไรให้ดู วันนี้ก็พาทุกคนมาดูมุมนี้ค่ะ เป็นมุมโปรดของน้องเค้กนะคะ ซึ่งนางชอบมาให้อาหารปลาที่นี่ค่ะ เราเรียกมันว่าปลาช่อนอะเมซอน แต่มันมีชื่อหนึ่งนะก้านึกไม่ออกว่ามันชื่ออะไรนะคะ ก้าก็มากับน้องชายเหมือนเดิมค่ะ น้องเค้กคนดีคนเดิมนะคะ มาค่ะ เรามาให้อาหารปลากัน เอ้ย ทุกคน มันดุดันมาก โอ้ดูความอ้วนของมันนะคะ
อ่ะเค้กให้ตัวนู้นดิตัวนี้มันได้กินแล้ว
เชื่อไหมว่าก้าเกือบโดนมันงับแขนมาแล้วนะคะ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว อยู่ที่บ้านพักของสสท่านหนึ่งนะคะ
โอ้ย ทำไม้เปล่าๆ
ไปเที่ยวไงแล้วแบบว่า ไม่อ่านข้างบ่อเขาเขียนป้ายไว้ว่าห้ามยื่นมือลงใกล้บ่ออะไรอย่างเงี้ย เราเอากระดาษที่เขียนกำหนดการนะคะไปจิ้มน้ำ แล้วปลาเนี่ยมันกระโดดมาทุกคน <laughs> เกือบแขนขาดน่ะ น้ำกระเพื่อมแล้วตกใจหัวชนป้าย หลังจากนั้นมาเป็นคนชอบอ่านป้ายมากค่ะ
เค้กมันตามไป พาไปตกปลา เอาไม้ไหน อ่ะจับอันนี้ไว้ให้ด้วย เฮ้ย
นั่นแหละค่ะ ก็มีป้ายอะไรอ่านเรียบนะคะเพราะว่าถ้าไม่อ่านแสดงว่าโง่นะคะ
เดี๋ยวหลอกล่อมาทางนี้เลยไกล
<chuckles> หมายถึงตัวเองนะทุกคน หมายถึงตัวก้าเอง
นี่มันเริ่มมอง มันเริ่มมองมาได้กลิ่น ทีละตัวนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
มาเลยเจ้าหนู มาเลยสาวน้อยของแม่ มาเลย มาเลย
ให้มันกระโดดขึ้นมา เอ้ย <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว ผิดกันละ เออ ให้ปลาดุกกินบ้าง จิ้มลงไป ปลาดุกไม่ยอมมากิน ไอ้ช่อนมาแล้ว ไอ้ช่อนมาแล้ว ฮะ เอ้ย เอ้ย <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว ผิดกันละ เอ้า <laughs> มัน โอเค เอ้ย <laughs> หางยังเหลือ หางยังเหลือ เอาให้น้องยึดอีก
ปลาอะไรวะอเมซอน ปลาช่อนอะเมซอน ไปดำด้วยเหรอดำ ดำ
มันไม่กิน มันไม่ยอมกินหาง
เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชม แล้วก็เพื่อนๆใหม่เพื่อนเก่านะคะที่ชมกันมาตลอด แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กันเสมอมานะคะ ก็แวะเวียนไปชมเพื่อนๆทุกๆคลิปเหมือนกันนะคะ หวังว่าคลิปก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างความบันเทิงผ่อนคลายอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆได้บ้างนะคะ
ยังไม่ได้เหรอ น้องเขายังปลูกไม่เสร็จเหรอ
แล้วแวะมาชมกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน
ไปดู
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มองหน้าเค้กนะตามดีมากเลย